ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox Map ที่มีชื่อว่า Project Smash นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเกมอะไรไม่รู้นะ เออ น่าจะเป็นเกมแบบแนวต่อสู้นะ ผมเห็นมันอยู่ในหน้าแนะนำนะ ก็สงสัย น่าเล่นดี เออ อะไรอะ มันลูกศรให้เรามาเนี่ย นินจา ใช่เลย อุ้ย อุ้ยเฮ้ยโห เฮ้ย ว้าว เหมือนจะมีหลายพลังด้วยนะ อ้าว ล็อกอยู่ อ๋อ เขาน่าจะทำไปเรื่อยๆวิธีนะครับ น่าสนใจแล้ว มาตรงไหนเพื่อเล่นอ่ะ ตรงนี้เหรอ อุ้ย อุ้ย ว้าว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 อุ้ย นี่ โอ้ย นี่มันโซนิกปะเนี่ย โซนิกเมี่ยนสายฟ้า เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ skill ที่หนึ่งว้าวอุ้ย โอ้โหโคตรเท่ เอาเฮ้ย โอ้โห โดนขาด skill อันนี้ระเบิด ป๊อแปะ ป๊อแปะ เฮ้ย ระเบิดตูม โอ้ยเฮ้ย โอ้ย ไอ้ โอ้โห เกินไป โอ้ย เฮ้ย แต่น่าสนใจ โอเค เกิดละ ว้าว เฮ้ย ไม่รู้นะ เป็น map แบบเป็นอะไรอะ น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ แต่เป็น map ต่อสู้น่าสนใจเอ้ย จะใช้ท่านี้ก็ชอบขัดไอ้พวกนี้ เอานี่ไปแกน ไปเชื่ออ่ะ โอเค วิ่ง ว้าว เฮ้ย ไอเปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรอะ เลือดเราเหรอ ใช่เลือดไหม อ๋อ น่าจะเป็นเลือด ก็คือเปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงก็คือเหมือน เอ้ย หรือเปล่า ไม่รู้คืออะไร ไม่น่าใช่เลือด ไอ้นี่เกินร้อยแล้วมันยังอันนี้เลย ไม่รู้อะ ระเบิดไป มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ก็คือไอเปอร์เซ็นต์นี้ก็คือถ้าเรายิ่งโดนโจมตี มากไหม แล้วพอเรา เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าบอกนะว่าไอเปอร์เซ็นต์นี้ก็คือถ้าเราโดนโจมตีเราจะกระเด็นอะ ก็คือแบบนี้ฆ่ากันไม่ตายต้องผลักตกเท่านั้นเหรอ ว้าว คล้ายๆอันนั้นอะไร Smash Legend อะ เออ อันนี้ก็คือ Project Smash เออ คล้ายๆกันอยู่ โห โจมตีทีนี่ปิวเลยใช่ไหมเนี่ย ว้าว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  เอาระเบิดไปกิน บึ้ม โห ปรึมปรึมปรึม เฮ้ย บิมบัมบัม เอ้ย ไม่ใช่แบบเฮ้ย ฉันคือ โซนิกแม่นสายฟ้านะ โซนิกแม่นสายฟ้าชัดๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ โซนิก ความเร็วเสียง ไปมา อุ้ย อุ้ย อ่าอ่าอ่า อุ้ย เฮ้ย แบบนี้ฆ่ากันยากอยู่นะ มาดิ มาดิ วิ่ง แล้วก็ระเบิดปุ้มปั้มปุ้มปั้ม นี่ระเบิดลูกสอง โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย วิ่ง มา เฮ้ย หนีเหรอ หนีต้องโดน เอ้ย มามามา ประทัด อืม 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 วิเชิงชวิงชางชี มาดิ มาดิ เฮ้ย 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 ทำไร ทำไร เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรอะ ดาวเอาเฮ้ยโอ้ไม่ปิวใกล้จังนี่ ทำไมผมทำคนอื่นไม่ปิวเดี๋ยวต้องลอง มันต้องทำไงอ่ะ เฮ้ยเอ้ยมันทำไมเราอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจับผมมันจับผม อุ้ยอะไรเนี่ย เจ้าวานี่ ว้า ผมยังไม่รู้วิธีเล่นเลยเนี่ย ว่ามันต้องทำไงให้ศัตรูกระเด็น เฮ้ยปิวแล้วเนี่ย โอเค แล้วผมจะปลดล็อกตัวใหม่ได้ไง ตัวใหม่ ต้องซื้อในราคาห้าร้อยเอ้ยผมจะซื้อได้แล้วไปเลย เหมือนแมปนี้เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเปล่าไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้อย่าถามผม น่าจะประมาณไม่กี่เดือนมั้ง เพราะว่าผมเข้ามาดูก็ ไม่รู้ เฮ้ยเพื่อนเออเราขอทดลองดัมมี่ได้ไหมอะขอเถอะ เฮ้ยเพื่อนขอดัมมี่หน่อยเราจะทดลองเราเล่นไม่เป็นหนึ่งสอง โอ้ว้าว ต้องตีครบใช่ไหม อืมโอเค อืมอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยเพื่อนใจเย็นอืมประทัดระเบิด ปรมาณู อ้าว ผมฆ่าคนได้ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้ว้าว ได้แล้วผมฆ่าคนได้หนึ่งคนใช่ เฮ้ยชวิง เขาแล้วโอ้ยเฮ้ยแกนินจาเหรอเอานี่ไปกินระเบิด โอ้ยปิวเลย โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เอาปืนจากไหน โป้ เอาปืนจากไหน วัด เฮ้ยผมจะซื้อได้แล้วเนี่ย เหมือนจะมีโหมดอื่นนะอุ้ยแมปนี้ น่าจะไปได้ไกลอยู่นะอีกอย่างหนึ่งแมปนี้ไม่ค่อยแหลกด้วยนะ หรือเป็นที่เครื่องผม ไม่รู้ผมเล่นแมปอื่นมันแหลกกว่านี้นะ แมปนี้ถือว่าไม่ค่อยแหลกมากนะเอฟเฟกต์ก็ถือว่าใช้ได้เฮ้ยไอ้นี่มันฆ่าผมเนี่ยไอ้นี่เอาไปเลย มึมบัมเอาอุ้ยอุ้ย ปืนเหรออุ้ย อย่านะเพื่อน ผมใช้ skill สองไม่ได้ละ skill สองมัน delay นิดนึง โอ้ย ว้า เออลืมไปมันมีบล็อกโอ้ยโอ้โหไม่ต้องบล็อกแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ยชิง ยาระเบิดเวลา โอ้ตายเยี่ยม เยี่ยมเลย มาแล้ว วี ไอ พี คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่อยากรู้ด้วย มาแล้ว เฮ้ยไอ้นี่มันจะจ้องจะเล่นแต่ผมนี่ฮะ ไม่กะจะให้เล่นเลยใช่ไหม เอ๊ะแล้วผมได้เงินได้ไงอ่ะ เอ๊ะ ผมได้เงินมาจากไหนตอนแรกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยพี่โตพี่โตอุ้ยมันใช้มัด มันใช้มัด โคตรตึงเลย ไม่อยู่กับนี่แล้วเบื่อ วิ่งมาก็เจออีกแล้วว้ายอย่ายุ่งกับฉัน ฉันไม่อยากเจอหน้าแกแกมันเกย์เกย์เลื้อน มันมาแล้วอย่าตามมา อ้ ช่วยด้วยผมเกลียดมัน มันจ้องจะเล่นผมอย่างเดียวเลย เฮ้ยกระโดดได้สามทีโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ตึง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  ปัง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 โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอเคน่าไหมเฮ้ย บินได้ ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ เฮ้ยโอ้ยสามารถไต่กำแพงได้ โอเคอย่างนี้นะ มา อืมมาดิ ปั๊ม เอ้แล้วตอนนั้นผมได้เงินมามาได้ไงเฮ้ยรอดรอดรอด ไม่รู้นะเมื่อกี้ผมได้เงินมาได้ไงไม่รู้ เฮ้ยนี่ใช้ธนูโอ้โอ้ ไม่อยากตายผมยังไม่อยากตาย โอ้แย่จัง ก็ตัดภาพไปตอนที่ผม ได้เงินมั้งไม่รู้อะถ้าผมไม่ตัดภาพก็แปลว่าผมไม่ได้มั้งนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้รับมันมาถึงที่เรียบร้อย นะ นี่ อัศวินซื้อเลย หมดตูด ไม่รู้นะโหดหรือเปล่า แต่ ไม่รู้อะ ถามผม เนี่ยไอตัวโล่นี่เองฟิงฟิงฟิง โอเคผู้กล้าโล่พังงานมาแล้วไอ้น้อง skill ที่หนึ่ง อุ้ยพุ่งไปฟัน skill ที่สองโอ้ยโอ้ยเอ้า skill ที่สามเลย สามบอกบอกบอก สี่เฮ้ย เอ้า มัน <coughs> อย่าบอกนะว่ามันเป็น skill counter สอง skill แหละ เกินไป อืมไอ้น้องเกินไปนะเกินไปพี่โต มาดิเฮ้ยนี่ไม่ใช่มัน เสียงเป็นไรเนี่ยเฮ้ยพี่โตโอ้ยพี่โตพี่โต พี่โตใจเย็นโอ้ยโอ้ยอ่าอ่าพี่โตอ่ะ ไอโต ไอโตก็เกินไป โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย เฮ้ยไอโตโอ้โอ้ไม่ต้องเล่นแล้วอย่างเงี้ย ไม่ต้องเล่นแล้วไอ้น้อง เยี่ยมเลย ให้ตายเซ่ เฮ้ยไงเพื่อนโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขอเคาน์เตอร์หน่อย ฉันยังไม่รู้เลยว่าพวกนี้มันทำอะไรได้นะ skill นี้นะแทงซะเลยแทงกระหม่อมโอ้ยโอ้ย ไปเคลียดแค้นมาจากไหน มามาทำอะไรกันอยู่บนนี้ครับพี่น้องเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โห นายก็รีบร้อนจังเลยจะฆ่าเราอย่างเดียว counter strike โอ้ยโอ้ย โอ้ยเพื่อนขอเคาน์เตอร์หน่อย อ่ามันใช้ธนูอะขี้โกง มาแล้ว เคาน์เตอร์โอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ได้ เพื่อนเพื่อนขอเคาน์เตอร์สักดอกได้ไหมเนี่ย counter strike อุ้ยโดนโดนโดน ไม่น่าใช้เคาน์เตอร์น่าจะต้องใช้ระยะประชิดมากกว่า ผมรู้ละ skill สามคือพุ่งชนด้วยโล่ใช่ไหม อ้าวหาย อุ้ยมาแล้ว เฮ้ยนี่ไงใช่ใช่ใช่ อือใช้ไม่ยากแต่ผม อัจฉริยะเกินก็เลยไม่เข้าใจมามามาไอ้น้อง อุ้ย อ้าว อุ้ยได้เงินแล้ว นึกว่าไม่ได้ผมนี่งง ลาก่อนนะเพื่อนขอให้หลับอย่างสงบ เย่โบ มาแล้วเพื่อน มาแล้วลูกจ้า ดาบคมๆที่หนูอยากโดนแทงไง โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้โหไอ้ไอ้สตาร์แพทินัม นี่ฟันดัมมี่เลยโอ้ยไอ้น้องอื้อหือเกินไปไหม พี่มาแล้วน้องโอ้ยมาไม่ทันตายก่อน ลาก่อน ตัวต่อไปใช้พันห้านี่ผมคงต้องเล่นอีกตั้งนานเลยแหละ ผมก็คงไม่ได้กลับมาเล่นอะไรบ่อยนะผมก็เล่นประมาณนี้นะ มารีวิวเพราะเห็นมันน่าสนใจดี เห็นดูตัวอย่างไปคือแบบเฮ้ย อะไรนี่ประมาณนั้นเลยอืมผมก็เลยกดเข้ามาเล่นดู ก็ถือว่าสนุกดีนะ โอเคก็ ก็ถือว่าสนุกเอ้ยผมฆ่าใครได้เนี่ย แต่คือเก็บเงินยากหน่อยนะถ้าคุณเล่นไม่เก่ง ผมก็ไม่ใช่พวกแนวนี้ด้วยอืมก็มาเล่น สนุกสนุกไป เออโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรโอ้ยโอ้ยไอ้ มา สู้เป็นครั้งสุดท้ายสู้อย่างมีสไตล์ ไอ้น้องเอ้าจะฟันซะหน่อย โอ้ยน้องชายพี่ขอโทษ เฮ้ยมันทำฉันได้ไงไอ้น้อง แทงกระหม่อมเลยดีไหมฮะ ฟาดเลยนี่ โอ้ยโอ้ย ผมละไม่ชอบเลยเวลาผมกระเด็นแบบนี้นะมันว้าวุ่น แหม เฮ้ยไอ้พวกนี้ ทำไมพวกแกไม่ตีดัมมี่บ้างเล่า ตีแต่ฉันคนเดียว ไอ้พวกโรคจิตวิตถารเอ้ยโอ้โหโดนละพี่ชาย โอ้บินได้ อืมมาเลยน้องมาเลยพี่น้องโอ้ย พี่ฟันน้องพี่ฟันเลย พี่พุ่งชนด้วยโล่ไอ้น้องผู้ค้าโลพังงานรู้จักเปล่า พี่แทงอย่างนี้แทงก็มองโอ๊ยไม่โดน โอ๊ยตายตายได้ ได้ได้ได้ ไอ้น้องชายพี่จะสองร้อยแล้วพี่ยังไม่กลัวตายน้อง มาเลยหนึ่ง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 ตึงๆทำอะไรน้อง ทำอะไรน้องแทงเลยโอ้โห